นะ ในสิ่งตี้อันจะก่อเกิดประโยชน์ความดีงาม เป๋นก๋านสั่งสมซึ่งสิ่งตี้งามอันก่อเกิดหื้อเกิดขึ้นกับตั๋วเก่า นั่นก็คือคุณงามความดี และก็กุศลกรรมอันดีงาม อันจะบังเกิดก่อเกิดขึ้นกับตั๋วของตั๋วเราเอง ภาชนะใดๆ ก็ต๋าม หรือว่าเครื่องใจ๊ไม้สอย เมื่อถูกใจ๊ เมื่อถูกนำมาใจ๊สอย เมื่อถูกแดดถูกลมนะ มันก็ย่อมมีก๋านเปอะเปื้อนนะ เสื้อผ้าอาภรณ์ถึงแม้ว่าจะบ่ได้นุ่งห่ม เก็บไว้อยู่ในตู้ เวลานานเต้าใดนะ มันก็อาจจะมีกลิ่นนะ จากตี้เกยซักผ้าด้วยเครื่องผงซักฟอกนะ ด้วยเครื่องน้ำยาปรับผ้านุ่มต่างๆ นะ ก็กลับก๋ายจากตี้มีกลิ่นตี้หอม ถ้าละไว้เมินในตู้เสื้อผ้าบ่ได้ใส่ มันก็อาจจะมีกลิ่นอับกลิ่นหยังก็ได้ ภาชนะนะ หม้อไหตะไลปาก อันใดอันนึ่งตี้เฮาใจ๊สอย เอามาต้ม เอามาแก๋ง เอามาผัดนะ ตะหลงตะหลิว พับพงพับพีต่างๆ มันก็ย่อมตี้จะมีความเปอะเปื้อนนะ อยู่กับสิ่งเหล่านั้นนะ เฮาก็ต้องหมั่นชำระล้างนะ ผ้าเสื้อก็ต้องหมั่นซัก ภาชนะตี้ใจ๊ปรุงอาหารก็จะต้องหมั่นทำความสะอาดนะ โดยใจ๊น้ำยานะ ล้างถ้วยล้างจานต่างๆ เหล่านี้นะ อุปมาก็เช่นเดียวกั๋นนะ ใจ๋ของเฮาเนี่ย เปิ้นบอกว่ามันเที่ยวรับรู้อารมณ์ต่างๆ อารมณ์ชอบใจ๋ อารมณ์บ่ชอบใจ๋ อารมณ์ตี้หลากหลายตี้เข้ามากระทบ เมื่ออารมณ์ตี้มันหลากหลายเข้ามากระทบ อาจจะดีก็ต๋าม จะบ่ดีก็ต๋าม โดยอันใดนึ่ง ถ้าเฮาบ่หมั่นพิจารณานะ หรือว่าบ่หมั่นทำความเข้าใจ๋ และบ่หมั่นทำความระลึกนึกรู้ อันตี้เป๋นสิ่งตี้ดีตี้งามนะ มันก็อาจจะเยียะหื้อเฮาหลงเพลิดเพลินไปกับสิ่งเหล่านั้น อันใดตี้เยียะหื้อเกิดความขุ่นข้องหมองใจ๋นะ ฟังแล้วบ่ม่วนหู อะหยังต่างๆ มันก็อาจจะเกิดความโกรธความเกลียด ภายในจิตภายในใจ๋ จิตใจ๋เป๋นภาวะแห่งก๋านรับรู้อารมณ์ จิตเป๋นภาวะแห่งก๋านรับรู้อารมณ์นั่นเนี่ยนะ ถ้าเฮาบ่หมั่นชำระล้าง มันก็ย่อมตี้จะเปอะเปื้อน มันย่อมตี้จะถูกหมักหมมไปด้วยสิ่งต่างๆ ตี้เยียะหื้อขุ่นมัว กระจกตี้ใสนั่นเนี่ยนะ มันจะสามารถตี้จะใสสะอาดได้นั่นก็คือว่าต้องหมั่นเช็ดหมั่นถูนะ บ้านจองห้องหอก็เช่นเดียวกั๋นต่างๆ นะ ใจ๋ของเฮาก็เช่นเดียวกั๋นนะ พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มโนปุพพัง มยาคัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา ธรรมเหล่าใดมีใจ๋เป๋นใหญ่ ธรรมเหล่าใดมีใจ๋เป๋นหัวหน้า นะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นสำเร็จได้ด้วยใจ๋ นะ จิตเป๋นนาย นะ กายเป๋นบ่าว นั่นคือสิ่งที่สำคัญ นะ จิตของเฮาเนี่ยมันจะเป๋นตั๋วตี้คอยสั่งก๋าน คอยจะพยายามชี้นำ คอยพยายามตี้จะสั่งหื้อกายนั่นเนี่ย หื้อกายเฮาเนี่ยไปนึกคิด ไปเยียะปุ้น ไปเยียะเพ่ต่างๆ นะ จิตมันนึกคิดนะ แล้วก็เป๋นก๋านสั่งก๋าน สั่งก๋านไปทางตี้ดีตี้งามนะ มันก็ย่อมตี้จะเกิดประโยชน์ สั่งก๋านไปในทางตี้บ่ดีบ่งาม มันก็อาจจะก่อเกิดโทษขึ้นมา อาจจะเป๋นปัจจุบัน หรือว่าอาจจะเป๋นในอนาคตก็ได้ กรรมตี้กระทำนั่นเนี่ย แต่บ่ว่าจะเป๋นกุศลกรรม อกุศลกรรม อุปมาเหมือนกับก๋านโยนนะ ลูกบอลแก่นนึ่ง ติดไปตี้ข้างฝา ฝาผนังตี้มันมีอยู่ โยนแฮงนักเต้าใด ลูกบอลนั่นน่ะ มันก็แรง มันก็จะ อันนี้มันจะเกิดภาวะแรงของก๋านกระทบเข้ามาหาตั๋วเองนักเต้าอั้น โยนไปกระทบตี้ฝาผนังแบบเบาๆ มันก็นี่นะ ก็ย้อนสะท้อนกลับมาแบบบ่หนักบ่หน่วงเต้าใด แต่ว่าถ้าโยนด้วยความรุนแรงนะ ใจ๊แรงเต็มตี้ มันก็ย่อมตี้จะเกิดก๋านสะท้อนย้อนกลับมาหาตั๋วเก่าโดยแรงโดยปัจจุบันทันด่วนนั้นๆ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เปิ้นจึงบอกว่าก๋านมาอยู่ตี้วัดแล้วก็ต้องมานั่งหลับหูหลับต๋าอย่างเดียว
ว่าจะต้อง
ก๋านเอาไปปรับใจ๊ในชีวิตประจ๋ำวันนั่นเนี่ยคือสิ่งสำคัญ นั่นนะคือสนามนะ สนามรบอันแท้จริงนะ ก๋านมาปฏิบัติธรรม นั่งหลับหูหลับต๋าอยู่ในวัดนะ นั่งสวดมนต์ทำวัตร อันนี้มันเป๋นแค่สนามซ้อม แน่นอนเลยว่าสนามซ้อมกับสนามรบเนี่ย มันจะย่อมจะแตกต่างกั๋น สนามซ้อมนะ ก็เพียงแค่ซ้อมไปต๋ามตี้เปิ้นได้บอกกล่าวได้แนะนำนะ กำหนดหายใจ๋เข้าหายใจ๋ออกต่างๆ แต่สนามรบหรือว่าสนามจริงนั่นเนี่ยนะ มันไปกระทบกับหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะ ต๋าไปหันรูป จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายได้สัมผัสนะ เปิงใจ๋พ่อง บ่เปิงใจ๋พ่องนะ ความหลากหลายทางอารมณ์มันย่อมตี้จะเกิดขึ้น เมื่อหลากหลายอารมณ์เกิดขึ้นนะ ถ้าเฮาบ่สามารถตี้จะตั้งรับ หรือบ่สามารถตี้จะคอยเฝ้าสังเกต แล้วก็ระลึกนึกฮู้ หื้อฮู้เท่าทันกับสิ่งต่างๆ ตี้มันเกิดขึ้น มันจะทำหื้อเฮานั้นเนี่ยนะ อาจจะพลั้งพลาดนะ หลุดอะหยังออกไปก็ได้นะ หลุดปากออกไปพ่อง หลุดก๋านกระทำบางสิ่งบางอย่างตี้ก่อเกิดความเสียหายทั้งตนเองและผู้อื่นพ่องต่างๆ มันก็ย่อมตี้จะเป๋นไปได้ สำคัญสุดนะ ตี้สุดของตี้สุดคือเฮานั่นเองนะ พร้อมตี้จะตั้งรับ รับมือกับสิ่งเหล่านั้นได้มากน้อยแค่ไหนต่างๆ ก๋านมาทำความระลึกนึกฮู้นะ มาเป๋นเพียงแค่ก๋านตี้มาฝึกหัดดัดตนต่างๆ นะ ฝึกหัดเพื่อตี้จะก่อเกิดก๋านเรียนฮู้นะ ฝึกหัดเพื่อตี้จะก่อเกิดก๋านกระทำตี้ดีตี้งาม ประโยชน์อันสูงสุดมันย่อมตี้จะเกิดขึ้นกับตั๋วของตั๋วเฮาเองนะ ในฐานะตี้เฮาด้วยความเป๋นปุถุชนนะ มากล้นไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลงนะ บ่ว่าสถานะใดสถานะนึ่งนะ ย่อมตี้จะมีกั๋นทุกๆ คน จะมีมากมีน้อยนั่นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าก๋านบริหารจัดก๋านของตั๋วเก่า ถ้าสามารถตี้จะบริหารจัดก๋านนะดี มันก็ย่อมตี้จะเยียะหื้อก่อเกิดผลอันดีอันงาม ถ้าจัดก๋านหื้อมันบ่ดีนะ มันก็ย่อมตี้จะมีผลนะ ตี้บ่ดีบ่งามตวยก้นกั๋นมาต่างๆ ฉะนั้นแล้วนะ ก๋านมาประพฤติปฏิบัติ ก๋านมาสั่งสม ก๋านมาทำสิ่งตังหลายตังปวงเหล่านี้เนี่ยนะ มันเป๋นก๋านตี้มา ฝึกหัดดัดตนตั๋วเก่านะ ฝึกตี้จะฝืนนะ ฝืนความรู้สึกนึกคิดในบางสิ่งบางอย่าง ฝึกตี้จะเรียนรู้นะ เรียนรู้ต๋ามความนึกคิด ต๋ามสิ่งตี้เป๋นอยู่เป๋นไป โดยมีสติเป๋นเครื่องกำหนด เป๋นเครื่องกำหนดนึกรู้นะ ต่างๆ เหล่านี้ ฉะนั้นนะ ใจ๊เวลาต่อจากนี้ไปสักชั่วครู่นึ่ง ทำความระลึกนึกรู้สักกำนึ่งนะ แล้วก็เพื่อเฮาจะได้นำเอาสิ่งตี้เป๋นประโยชน์และความดีงามตี้เฮาได้กระทำกั๋น น้อมนำเอาสิ่งตังหลายตังปวงเหล่านี้นะ แบ่งปั๋นไปหื้อกับสรรพสัตว์ตังหลายตังปวง ตลอดจ๋นเถิงมนุษย์ของต้านตังหลายนะ ผู้ตี้อาจจะล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว หรือว่ายังมีชีวิตอยู่ ก็จะได้ร่วมนะ ในคุณงามความดีอันก่อเกิดจากตี้เฮาได้กระทำกั๋นกั๋นต่อไป พอสมควรแก่เวลา Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด